ชีวิตของจอนนี่ แอนโฟเน่หลังจากทำหล่อห่วงลูกหนักเสียเป็นหมื่นโทรข้ามประเทศทุก 15 นาทีค่ะ ชีวิตหรูของจอนนี่ แอนโฟเน่คบกับนกจริยา 1 ปีขอแต่งงาน รวยถึงขั้นมีตู้เซฟที่ธนาคารนะคะ นกจริยาเนี่ยเผยของขวัญสุดหรูจากสามีจอนนี่เป็นนาฬิกาล้อมเพชรทั้งเรือน ครองรักกันมายาวนานแถมยังคงหมั่นเติมความหวานให้กันเรื่อยๆค่ะ คู่สามีภรรยารุ่นใหญ่อย่างนกจริยาและจอนนี่ แอนโฟเน่ทางด้านคุณสามีนั้นก็คอยชมภรรยาต่อหน้าสื่อว่า คืออายุ 54 แล้วแต่ยังสวยอยู่เลย ล่าสุดนกก็เผยโมเมนต์น่ารักใส่นาฬิกาข้อมือสุดหรูฝังเพชรไว้ทั่วทั้งเรือน ซึ่งเป็นของขวัญจากคุณสามีต้องบอกว่าเจ้าตัวเองเนี่ยยังเผยข้อความเพิ่มเติมด้วยนะคะ ว่ามีคนบ่นมาซื้ออะไรให้ก็ไม่เคยใช้ ไม่ค่อยใช้ ไม่ค่อยใส่ วันๆอยู่แต่กองถ่าย พรุ่งนี้วันเกิดนาง ใส่ถ่ายรูปเอาใจนางหน่อย แล้วเข้าธนาคารตามเดิมเรียบร้อย ระหว่างที่นาฬิกาคือสามีซื้อให้กระติกน้ำ 500 บาทเอง เราซื้อเองประชันกันขอบคุณครับทำเอาแฟนคลับเข้ามากดไลค์กันรัวๆค่ะ